สวัสดีค่ะ พบกับช่องพระไม่รู้ที่พระทั่วไปนะคะ พระราคาถูกๆนะคะ วันนี้200บาททุกองค์นะคะ องค์แรกเป็นพระสมเด็จ ฐานแซมนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อแห้งๆ ผิวแห้งๆค่ะ200นะคะ รวมส่ง นี่เป็นพระสมเด็จ เข่าโค้ง เข่าวง เข่าห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ องค์ละ200เหมือนเดิมนะคะ องค์นี้ ที่3เป็นพระสมเด็จเจดีโยนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์ใหญ่ นี่เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาเนื้อโลหะ อันนี้มีกรอบแล้ว200บาทเหมือนกันค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ นี่หลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ชุบลักดำนะคะ จะมีลักดำติดตามองค์นะคะ200ค่ะ หลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ก็จะมีมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้พระสมเด็จ เศียรบัวตูมนะคะ มีคราบลัก อันนี้ชุบลัก ก็จะมีหลุดล่อนไปบ้างนะคะ ตรงนี้จะออกจากเก่าๆ พิมพ์สวยค่ะ พิมพ์ชัดสวยค่ะ 200นะคะ อันนี้ก็เป็นเศียรบัวตูมค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีลักนะคะ จะเป็นพระผงแบบธรรมดา พิมพ์สวยค่ะ ชัดสวย องค์ที่9ของวันนี้ เป็นพระปกโพนะคะ เก่าสวยค่ะ ปิดท้ายด้วยพระสมเด็จ3ชั้นนะคะ นี้มีคราบลักสีน้ำตาลแดงๆนะออกแดงน้ำตาล200ทุกองค์นะคะ รวมส่ง สนใจสอบถามที่เบอร์ 0809314441 กันได้นะคะ EP นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ